โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีรับสู่ Channel Let's Evil กับเกมที่ชื่อว่า Resident Evil 5 นะครับผมกับโหมด Mercenary เล่นเดี่ยวๆ โซโล่ มาถ่ายเล่นเปลี่ยนแนวมั่ง เล่นแอคชั่นมาเยอะเล่น shooting มั่งดีกว่าคลายเครียดคลายเครียดกันนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอ้ย ยังไม่ได้ลาดิเล่นก่อน มาดูกันจะได้เล่นยาวแค่ไหน Mercenary ภาค 5ไม่ได้เล่นนาน setting ผมก็ปรับ low หมดแล้วครับ ไม่ได้ภาพอาจไม่ค่อยสวยไง ต้องขออภัยกันด้วย อย่าชี้หน้า หมัดตรง เอ้ย เราต้องยิงตัวยิงหัวก่อนดิ มันจะได้ damage เดี๋ยวคอยดู เรายิงตัวปุ๊บ อ้าว เมื่อกี้ยังพูดยิงตัวอยู่เลย ยิงตัว ยิงหัว เห็นไหมมันตายเลย ยิงตัว เอา จะยิงตัวแล้วยิงหัว แต่งี้มันช้าไปได้นี่ โอเค โอ้ย โดนตบ แล้วเราก็วิ่งไปหามันเนาะ อย่าชี้หน้า อ๋อลวง อึ๊บ ยิงหัวแล้วก็ต่อยมันจะตาย นั่นเห็นไหม เอ้ย left stick ไม่ค่อยดีเลยว่ะ มันขยับมันเองอะ ตายละ เก็บเวลาก่อน เก็บเวลาก่อน ชั่ว ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ โหมด Mercenary อะ ยาก คอมโบมันหายเร็ว เก็บ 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 พูดไรหนู แปลงเขาให้ เฮ้ย อย่านะ นั่นแหละ ตึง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  เฮ้ย คุณปราดา ระเบิดแทนแกรเนต เก็บเวลาก่อนดีกว่า เวลาจะหมดละ ไปเก็บข้างบน ไปเก็บบน เร็ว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  รอมาเยอะก่อนรอมาเยอะก่อน อ้าว จะรอดป่ะเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บไอ้โบนัสนั่นดีกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง เอาวิ่งดิ มันฝืดๆอะ left stick อะ ก็ใช้นานอยู่ครับจอยนี้เป็นปีแล้ว นี่ combo โบนัส <coughs> มาเลยหนู แปง ในเวลาระเบิดมันแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยวมาสกายเชียวแหม เดี๋ยวจับดิมันแก้ยากเฮ้ย โอ้โหดูดิหมุนตรงนานไม่ออกเลย กว่าจะหลุด ลูกซองยัดยัดยัดเข้าไป ไข่เน่าไข่เน่า เอา ระเบิดหายหมดเลย เฮ้ยตัวใหญ่มาว่ะ เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมันฟาดใส่ โอ้ยตัวนี้เหรอระเบิดแฟลชระเบิดแฟลชระเบิดแฟลช คนนี้มันแพ้แสงเอ้ยเดี๋ยวระเบิดแฟลชไปไหนเล่า แป้งเอาให้ ดี เวลาจะหมดแล้ว อันไหนไม่โดนหรอก เก็บเบิดแฟลชไว้ดีกว่าวิ่งก่อนวิ่งก่อน หาเวลากลับเอ้ยหาเวลาเก็บเอ้ย left stick ดีๆดิวะ left stick วันนี้กับ left stick ครับ ปีนไปเอาเวลาเร็ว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 1 นาที โอ้โห combo time เสียงมาทางขวา อย่าฟันเขา ยัดไป ยัดไป โอ้ยถวโถยโดนแน่เลยวะ นั่นแหละประเด็น
My ETA is 30 seconds.
โอเคนะครับเมื่อกี้เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับผม อยู่ดี Windows เด้งหลุดเหรอ ผมก็ขอปรับสี resolution ให้มันเล็กลงหน่อยแล้วกันจะได้แบบลื่นๆ ว่าคงลื่นนะ
Got the chopper. Headed your way now.
อะไรเล่า อะไรเล่าเลื่อนขึ้นเยอะเลย อย่าฟันเขา <laughs> อย่าฟันเขา โอ้ยยิงตั้งนานไม่ตายเว้ย หมัดตรงไปหนึ่งหมัด ตายแล้ว เฮ้ยเล็บสติ๊กเป็นไรวะ โอ้นั่นไง โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยนี่ก็จับจังอะไรเนี่ย ตบหน้าหัน ต่อยไปเลยหมัดตรง10 คอมโบแล้วอะไรวะ อยากโดนยุดสองยัดใช่ไหมเอ้ามันโถโดนเราเองอีก <laughs> แจ็คพอตเลย เก็บเวลากัน มันจะเดินไม่ค่อยเดินนะเล็บสติ๊กเนี่ย โอ้ยเจ็บ อะไรเล่า อะไรเล่า ฮุกไป โอ้ยอะไรวะยิงก็ยิงไม่โดนหงุดหงิดแล้วเว้ย นี่ไง <laughs> หัวร้อนเฉยขออภัยครับ แดดก็ร้อนอากาศร้อนคนเราใจร้อนง่ายเนาะ
My ETA is 30
เก็บกระสุนให้พร้อม หงุดหงิดจนเล็บสติ๊กตัวเดียวเลยเนี่ยเป็นไรมันก็ไม่รู้ ติดติดขัดขัด นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว
Did you still got some fight left? Keep it up.
โอ้ยไฟดูด โอ้ยนี่ไม่ก็เหรอ หลบกันหลบ หลบกันหลบกัน หาพื้นที่ดีๆแล้วก็โจมตีมันดีกว่า รีโหลดอย่างนี้แล้วกัน โอ้ยเจ็บ ได้อิง อย่าเพิ่งตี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 เขาอย่าเพิ่งตีเขาอย่าเพิ่งตีอุ้ยมาเยอะว่ะ เบิร์ไปกินไหม เออเท่านั้นแหละ กด B รัวๆแล้วเนี่ย เร็วๆกว่านี้ อย่าเพิ่งโจมตีเขาเลยขอละ เฮ้ยระเบิดจะหมดแล้วเฮ้ย ตายว่ะ <laughs> เออ ตาย โอเคเขาก็มาเล่นแค่นี้ครับ หรือจะต่ออีกไหม ต่ออีกดีป่าวะ ไม่ดีกว่าเนาะขี้เกียจ <laughs> โอเคครับมาเล่นเล่นถ่ายเล่นครับมาลองแอคชั่นไม่แน่อาจจะถ่าย Resident Evil 6 The Mercenary ก็ได้ก็ชอบอยู่ The Mercenary ภาค 6 ไงก็ต้องขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีเอ๊ะลองอีกทีหน่อยก็ได้วะไม่เสียหาย ขอแก้มือหน่อย อุตส่าห์จะลาไม่ลา <laughs> โอเคจริงจังละขอเงียบๆแป๊บนึง ไปจับสิเฮ้ย เอาหัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคเท่านั้นแหละ ไปเก็บไปนี่ หัวปิวหัวปิว โอ้ยพี่ยักษ์ยักษ์มาแล้วพี่ยักษ์ ไปกินไป จะจับหลังผมรู้ อย่าจับหลัง ถอยกันถอยกัน โอ้แรงระเบิดไกลขนาดนั้นเลยวะ เอาดิ เบิดยัดไป ตูม มันรู้กันไป หนีกันหนีกันนั่นน่ะวิ่งกระตุกกระตุกอีก เฮ้ยอย่าเหยียบระเบิดนั่น โอ้ มาละพี่ยักษ์ กินตุ้มตาย ตายเถอะ ตายดิวะ เฮ้ยปะโถเอ้ย เออ เล็บสติ๊กจะพังแล้วเนี่ย ลูกสุดท้าย เฮ้ยตายแล้วตัวพี่ยักษ์พี่ยักษ์ตายแล้วพี่ยักษ์ตายแล้ว อย่าเข้ามาเข้ามาไหม เออว่ะ โหนี่เหรอ ระเบิดไฟก็ไม่มี ฮะ ยิงขวายิงซ้ายโอเค hand grenade เต็ม น็อกดาวน์ไปก่อน reload สองนัดจะพอโอเค นั่นแหละ เฮ้ยเอากำโดนเลย หมุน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 โอ้ เออ เอาไปกินอยากกินในนี่ใช่ไหม ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ให้จับ เยอะๆก็มาเข้ามา ตาม นั่นน่ะมันขยับไปอย่างเงี้ย โหเข้ามาอยากกินนะดิทา หันหลัง กินน้ำกินนม แป้งหน่อยแป้ง
My ETA is 30 seconds.
30 second ฮึบโดนไป โอ้เดี๋ยว <laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไร ทำอะไร ฮะ โอ้อะไรอีกเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยสองตัว อยากกินใช่ไหมไอเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้ว จบไปเถอะแป้งหอย มีภารกิจจบแล้วกลับบ้านกันโอเคครับอยากจบแบบนี้ว่ากูอินดิ้ง ได้แรง A ว่ะสเตย์แล้วก็จิวเวียสเออู้ได้เล่นจิว โอเคก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและชมคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย thank you for watching เจอกันคลิปหน้าเอ้ยมันคลิปหน้าดิไปดีกว่าแค่นี้แหละ